Alright, so good afternoon everyone and welcome to my class English with Teacher Joe. <clears throat> Today we are going to study conjunction because um, that and if เนาะสามตัวนี้ conjunction ในภาษาไทยเราเรียกว่าคำคำอะไรนะคำเชื่อมเนาะเชื่อมประโยคโอเค So first one clause with because เมื่อเราจะใช้คำว่า because เนี่ยมันจะต้องมีการให้อะไร give the give the reason การให้เหตุผลว่าทำสิ่งนั้นเพราะอะไรใช่หรือไม่ So because it conjunction it joins two clause and show cause and effect เนาะเราจะใช้ because เพื่อ join two sentences first sentence และ second sentence เอา because มาเชื่อม พอเอา because มาเชื่อมเนี่ยมันก็มันก็จะต้องเป็น cause เหตุเนาะ and effect นะผลกระทบของมันเนาะเหตุและผลโอเคเหตุและผล การใช้ because จะใช้กับเหตุและผลเพื่อเชื่อม two sentences together. Alright, two sentences together. Here, quality for job อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ คุณสมบัติของงานอ่าคุณสมบัติของงานคือคำศัพท์ต่างๆเลยนะ เช่นข้อที่หนึ่งเนี่ย เป็นคนที่ uh, gregarious, sociable เนาะเข้ากับสังคมได้ง่าย level headed, calm and difficult calm in difficult situation เนาะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ หรือเก็บอาการได้ดีในสถานการณ์ที่ทุกข์ยากลำบาก Assertive นะ confident มีความมั่นใจ Resilient, be able to get over problem สามารถแก้ไขปัญหาได้ นี่คือคุณสมบัติของคนที่จะทำงานได้นะ Sensitive, have appreciation of the feeling of others เนาะมีความอ่อนโยนต่อคนอื่นๆ Resourceful, creative เนาะมีความคิดสร้างสรรค์ Tactful, be careful not to say anything that upset or embarrass others นะ Tactful เป็นคนที่ระวังคำพูดของตัวเอง Sympathetic, help people out personal problem. Sympathetic แปลว่ามีความเห็นอกเห็นใจในคนอื่น Sensible, be able to judge things well, showing common common sense นะสามารถคาดเดาสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ดี Persuasive เนาะเป็นบุคคลยังไง เป็นบุคคลที่ get other people to agree with you เนาะเป็นการเป็นคนที่ชักจูงหรือเชิญชวนเก่งโน้มน้าวเก่ง Dependable, be reliable to other people เนาะก็ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง Upbeat, optimistic ก็คือเป็นคนที่มีความคิดบวกหรือโลกสวยนั่นเอง These are qualifications or quality for job นะเป็นคุณสมบัติหรือคุณภาพของคนที่จะทำงานอะไรสักอย่าง ทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับ because เพราะว่า teacher จะเอาคำว่า because เนี่ยมาเชื่อมโยงกับสิ่งคำศัพท์เหล่านี้ For example, number one, clauses with because การใช้อะไร การใช้ประโยคเชื่อมด้วยคำว่า because จะต้องมีคำว่า cause เหตุและ affect ก็ต้องเป็นผลของมัน อ่า เป็นผลของมันเป็นอย่างไรเอ่ย มาดูกัน I would like to be a tour guide because I am good at speaking with others. อ่า เหตุของเขาคืออะไร cause ของเขาคืออยากเป็นอะไร อยากเป็นไกด์นำเที่ยวเนาะไกด์นำเที่ยวเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่งกับคนอื่นนะ Because I am good at speaking นะอ่าเหตุของมันคืออะไร นักเรียนรู้ไหมว่าเหตุของมันคืออะไรนะตรงนี้ เหตุของมันจะต้องอยู่หลัง because เนาะ cause เนี่ยมักจะอยู่หลัง because เหตุของมันก็คือเป็นคนที่พูดเก่ง ผลของมันคืออะไร เลยอยากเป็น อยากเป็นอะไร tour
เป็นไกด์
เลยอยากเป็น tour guide เหตุของมันคือเขาอะเป็นคนพูดเก่งนะ เป็นคนพูดเก่งกับคนอื่น เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอยากเป็นไกด์นำเที่ยว I'd like to be a tour guide because I'm good at speaking with people. Alright, this is the first example using because. Next one. Ah, this one. I would make a good lawyer because I am very persuasive. I would make a good lawyer because I am very persuasive. เมื่อกี้ persuasive คืออะไรแล้ว เป็นคนที่โน้มน้าว ชักจูง เชิญชวนเก่งเนาะ cause ของมันคืออะไร เหตุของมันคืออะไร ก็เหตุของมันเป็นคนที่โน้มน้าวเก่ง effect ของมันก็เลยอยากเป็น อยากเป็นอะไร อยากเป็นทนายที่ อยากเป็นทนายที่ดีเนาะ ฉันอยากเป็นทนายที่ดี เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่โน้มน้าวเก่ง พูดเก่งเหมือนกัน โอเค I would make a good lawyer because I am very persuasive. อ่า ทีนี้ที่จะถามอีกรอบหนึ่ง เหตุของมันคืออะไรเอ่ย cause ของมันคืออะไร cause ของมันจะต้องอยู่หลัง หลังคำว่า because นะ cause ของมันจะต้องอยู่หลัง because กัญญากรมีอะไรครับ กัญญากรอยู่ไหมอ่ะ cause เนี่ยก็คือเหตุของมันใช่ไหมผลก็คืออยากเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งโอเค next one next I would be a good flight attendant because I am very communica- communicative. I would be a good flight attendant because I am very communicative. Cause ของมันคืออะไร เป็นคนยังไงเอ่ย เป็นคนที่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ ดี จึงทำให้ผู้หญิงคนนี้อยากเป็นอะไร อยากเป็น
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
อ่า flight attendant ก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือเราจะเรียกว่าอ่าอะไรนะ air hostess
แอร์โฮสเตส
Very good. I would be a good flight attendant because I'm very communicative. อยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนที่สามารถสื่อสารได้ดีเนาะเหตุอยู่หลัง because cause ของมันเนี่ยจะอยู่หลัง because นี่คือ cause และนี่คือ affect Okay number three next one อ่ะดูตรงนี้ I would not be a good doctor because I can't stand the sight of blood. I would not be a good doctor because I can't stand the sight of blood. เหตุของมันคืออะไร เหตุของมันก็คือ กลัวอะไร กลัวอะไรเอ่ย ไม่สามารถทนต่อเลือด เห็นเลือด เห็นเลือดไม่ได้จะเป็นลม ผลของมันคือ เลยไม่อยากเป็นอะไร
เป็นหมอ
เป็นหมอ
เลยไม่อยากเป็น doctor นะเลยไม่อยากเป็น doctor เหตุของมันคือ ไม่สามารถทนต่อเลือดได้ ผลของมันก็คือเลยไม่อยากเป็นคุณหมอนั่นเอง โอเค next I could never be a good chef because I am I'm the clumsy type when it comes to preparing food. อ่าเขาว่า clumsy เนี่ย clumsy แปลว่าเป็นคนซุ่มซ่ามทำของนู่นนี่นั่นตกบ่อยทำของนู่นนี่นั่นเสียหายบ่อย เขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่ไม่สามารถเป็นเชฟที่ดีได้ เพราะว่าฉันเป็นคนซุ่มซ่าม โดยเฉพาะเวลาเตรียมของเนี่ยจะทำสิ่งของนั้นนั้นตกหล่นนู่นนี่นั่นเป็นประจำ เพราะฉะนั้น cause ของมัน cause ของมันคืออะไร เป็นคน เป็นคน clumsy ไง เลย ผลของมันเป็นยังไง ไม่สามารถเป็น ไม่สามารถเป็น good chef ได้ โอเค next I wouldn't want to be stockbroker because I am not perse- uh, uh, perseverant นะ perseverant นักเรียน stock broker คืออะไรเอ่ยใครรู้บ้าง stock broker คนที่ทำงานที่เขาดูบนหน้าจอใหญ่ๆนั่นน่ะเขาเรียกอะไรเขาดูตัวเลข
ค่ะ
อะเขาดูตัวเลขขึ้นลงขึ้นลงอะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย perse- stock broker คือเป็นคนยังไงมีหน้าจอกระดานใหญ่อยู่อันหนึ่งบริษัทนี้ขึ้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้เท่านี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นนักลงทุนที่ทำเกี่ยวข้องกับหุ้นนักลงทุนที่ทำเกี่ยวข้องกับหุ้นเนาะที่ทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า I wouldn't be I wouldn't I wouldn't want to be a stockbroker because I'm not perseverant เพราะว่าอะไรฉันเนี่ยไม่สามารถเป็นนักธุรกิจทำเกี่ยวข้องกับหุ้นได้เพราะว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีความพยายามหรือความมุ่งมั่นหรือความทะเยอทะยานเนาะเหตุของมันคืออะไร cause ของมันก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความพยายามสูงเลยไม่อยากเป็นนักนักธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับหุ้นนั่นเองโอเค next I would make a good career uh, career counselor because I am good advisor อ่าอยากเป็นอยากเป็นอะไรอยากเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีเนื่องจากว่าเนี่ยคอสของมันเป็นคนที่เป็นคนแนะนำแนะนำที่ดีเลยอยากทำงานในวิชาชีพของการให้คำปรึกษาทางด้านชีวิต counselor เนาะเป็นผู้ให้คำปรึกษาผลเหตุของมันคือสามารถแนะนำบางสิ่งบางอย่างได้ดีนะเลยอยากเป็นเลยอยากเป็นที่ปรึกษาชีวิตให้กับคนอื่น alright next ดูตัวนี้ I would never be an I T technician because I don't like computer system แปลว่าอะไร แปลว่าฉันไม่สามารถเป็นเป็นช่าง ไอ ที ได้เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ชอบระบบของคอมพิวเตอร์ cause ของมันก็คือเหตุของมันคือไม่ชอบระบบของคอมพิวเตอร์ ผลของมันคือเลยไม่อยากเป็นเทคนิค ไอ ที ช่างเนาะช่างเทคนิค ไอ ที
ช่าง
นะนี่คืออ่าเหตุและผลสุดท้าย Uh, I could be a uh, surveyor because I love working outdoor นะ I could be a surveyor because I love working outdoor ฉันอยากเป็นนักสำรวจเพราะว่าฉันเนี่ยชอบทำงานข้างข้างนอก เป็นคนที่ชอบทำงาน outdoor นะนี่คือเหตุของมัน outdoor เป็นคนที่ชอบทำงาน outdoor ผลของมันก็เลยอยากเป็นเป็นนักสำรวจเพราะว่าต้องไปนู่นนี่นั่นนะ you work outside, you don't have to work in the office. มีไหมมีอีกอันหนึ่ง I love being an agriculture engineer because I have uh, analytical skill นะ agriculture engineer เป็นอะไร เป็นอุดเขาเรียกนะวิศวะอุดวิศวะเกษตรกรรมนะวิศวะเกษตรกรรม เพราะว่าเป็นคนที่มีทักษะการวิเคราะห์ได้ดี cause ของมันก็คือ cause ของมันก็คือเป็นคนที่มีทักษะวิเคราะห์ได้ดี เลยอยากเป็น effect ของมันก็เลยอยากเป็นอยากเป็นวิศวะเกษตรกรรมโอเค agriculture เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นเหตุและผลนะเหตุและผล การใช้การใช้อะไรแล้ว การใช้ because เพราะฉะนั้นนักเรียนดูหน้า ห้าสิบเอ็ด ของนักเรียนเร็วหน้า ห้าสิบเอ็ด ของนักเรียน ตัวอย่างที่เขาให้มาว่า that was อะไร that was surprising นะ that was surprising that was surprising เป็นที่นั่นเป็นที่ประหลาดใจมากเลยเพราะว่าอะไร because because she never never อะไร never lets she never lets me have a pet Before อ่า นี่คือเราคุยกับคุณแม่ เราบอกว่า That was surprise มันประหลาดใจมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่เนี่ยไม่เคยอนุญาตให้ฉันนั้น เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาก่อนเลยเนาะ เหตุของมันคือ เหตุของมันก็คือ คุณแม่ของเราเนี่ยไม่เคยอนุญาตให้เรานั้นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ ผลของมันจึงทำให้เรานั้นประหลาดใจอยู่เล็กน้อยนะ I am happy ตัวอย่างที่สองในหนังสือของเรา I am happy ฉันมีความสุข because because อะไร ฉันมีความสุข because I got a kitten. I got a kitten อ่า ในตัวอย่าง This is an example from the book. I am happy อันนี้คือผลเนาะเป็น affect ผลก็คือมีความสุข เพราะว่าอะไร อะไรคือเหตุ Because I got a kitten เพราะว่าได้รับลูกแมวหนึ่งตัว เหตุของมันคือได้รับลูกแมวหนึ่งตัวมาเลี้ยง จึงส่งผลให้ฉันเนี่ยมีความสุข I am happy because I I got a kitten นะครับ นี่คือการใช้ because นะ ใช้บอกเหตุและผล ถัดไป นักเรียนข้ามไปที่ that ก่อน That เนี่ยใช้เชื่อมประโยคเฉยๆเนาะใช้เเราจะใช้เนี่ย เราจะใช้ that ก่อนคำนามนะซึ่ง that เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันไม่มีความหมายเลย แต่ใช้เฉยๆ เราจะใช้เฉยๆ เราจะใช้ that เฉยๆ ในประโยคเหล่านี้ เช่น uh, that เนี่ย it's a conjunction, use it before a noun จะใช้ก่อนหน้าคำนาม clause. It has no meaning อ่ามันไม่มีความหมายอะไรเลย and we don't need it in formal English ในภาษาอังกฤษแบบไม่ค่อยทางการเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่ that ก็ได้ แต่ในภาษาอังกฤษที่มันค่อนข้างทางการหน่อยเนี่ย เราจะใส่ that เพื่อที่จะให้ประโยคหรือภาษาของเราเนี่ยเป็น for formal เป็นภาษาที่ค่อนข้างที่ที่จะทางการหน่อย Alright, let's see some examples here. I think that it will rain later. I think that it will rain later. ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าฝนมันจะตกนะฉันคิดว่าฝนมันจะตก ซึ่ง if you want to translate the word that in in Thai เราไม่สามารถแปลได้ มันไม่มีไง ฉันคิดว่านะ ฝนมันจะตก เขาบอกว่าต้องใช้หน้าคำนาม อะไรคือคำนาม นี่ไง it เป็น เป็น pronoun ไงก็คือเป็นหนึ่งในคำนาม เพราะฉะนั้น that จะต้องอยู่หน้าคำนาม Next one, I think it will rain later. แบบนี้เราก็สามารถใช้ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ that แต่ภาษานี้จะเป็นภาษาที่มัน in for informal ไม่ค่อยที่จะทางการเท่าไหร่นะครับ ถัดไป กริยาเหล่านี้มักจะตามด้วยคำว่า that มีอะไรบ้าง agree, believe, decide, hope, know, learn and think กริยาประเภทเหล่านี้มีคำว่า agree, believe, decide, hope, know, learn, think จะต้องตามด้วย that นะจะต้องตามด้วย that เขาบอกว่ามักจะนะมักจะตามด้วย that อยู่บ่อยครั้ง ตัวอย่างประโยคคำว่า agree ก่อน She agrees that she will join the class. She agreed that she will join the club. เขา agree แปลว่าอะไร เห็นด้วยเขาเห็นด้วยที่ที่เขาเนี่ยจะเข้าร่วมเข้าร่วมชมรมนี้ เช่น English Club เนาะ English Club ก็คือชมรมภาษาอังกฤษ เห็นไหมแต่ตรงนี้มันไม่มีความหมายแค่ใส่เฉยๆ เพราะว่ากริยาประเภทนี้มักจะตามด้วยคำว่า that. Next one, he believed that <clears throat> he believed that his teacher will help him with the homework. He believes that his teacher will help him with homework. เขาเชื่อว่านะครูของเขาเนี่ยจะช่วยเขาสอนทำการบ้าน Believe เนี่ยแปลว่าเชื่อว่านะเชื่อ เชื่อว่า โอเค Next one, decide. Decide แปลว่าอะไร แปลว่าตัดสินใจ ตัวอย่างประโยคเช่น We have decided that we won't go to school tomorrow. เราได้ตัดสินใจไปแล้ว decide แปลว่า ตัดสินใจ พวกเราตัดสินใจไปแล้วว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ Next, hope. My father hopes that his business will succeed. อ่า hope แปลว่าอะไร แปลว่าหวัง หวัง พ่อของฉันนี่หวังว่าธุรกิจของเขาจะประสบความสำเร็จนะครับ Next, Next, no. I know that I am not the right person for her. I know that I'm not the right person for her. No ตรงนี้แปลว่าทราบนะทราบ หรือรู้ดีในรู้ รู้ก็ได้รู้ดีว่า ฉันรู้ดีว่าฉันนั้นไม่ไม่ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับใครสำหรับเธอเนาะฉันรู้ว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเธอคนนั้น Next one. Jack learns that life is unstable. อ่าคำว่า learn ก็จะแปลว่า เรียน เรียนรู้ Jack เรียน Jack เนี่ยเรียนรู้ว่า that อาจจะแปลว่าว่าก็ได้นะ แต่เราไม่เราไม่เราไม่แปลหรอกคำว่า that. Jack learns that life is unstable. Jack เนี่ยเรียนรู้ว่าชีวิตของคนเรานั้นมันไม่ มันไม่เสถียรภาพหรือมันไม่แน่ไม่นอนนะ สุดท้ายคำว่า think คำว่า think แปลว่าคิดว่าแปลว่าคิด เช่น I think that it will not resign. I think that he will not resign. แปลว่าอะไร ฉันคิดว่าเขาคนนั้น ใคร สมมติว่านายกรัฐมนตรีนะ สมมติเฉยๆ ฉันคิดว่านายกเนี่ยจะไม่ลาออกหรอกคำว่า resign ก็คือลา ลาออกอ่าฉันคิดว่าเขาน่าจะไม่ลาออกหรอก เพราะฉะนั้นคำกริยาเหล่านี้ agree, believe, desire, hope, know, learn, think มักจะตามด้วยคำว่า that นี่คือข้อที่สองของการใช้ that โอเค นี่คือช่วงที่สองของการใช้ that ทีนี้การใช้ if เนี่ยมันจะยาวหน่อยโก teacher กลัวว่ามันไม่ทันนะ teacher กลัวว่ามันไม่ทันเดี๋ยวเราต่อกันสัปดาห์หน้า ตอนนี้ให้นักเรียนเปิดไฟหน้า ห้าสิบสอง เร็ว เปิดหน้า ห้าสิบสอง หน้า ห้าสิบสอง เปิดยัง
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว โอเค very good แป๊บหนึ่งนะอ่ะทีนี้ teacher อยากให้พวกเราอ๋อเดี๋ยว teacher ให้พวกเราฝึกเขียนก่อนก็ได้ โดยใช้คำว่า because ก่อน ให้ส่งในเอ่อนี่นักเรียนพิมพ์ได้ไหมหรือว่านักเรียนพิมพ์ไม่ได้ teacher
อืมอืม ไม่ได้เพราะอันนี้ไม่ใช่สูงครับ
พิมพ์ได้
ฮะ
พิมพ์พิมพ์คำตอบได้ในนี้
อ๋อ
ใน uh, message box ลองเปิดดูพิมพ์ได้ไหม อ่ะ
ได้
ทีนี้นักเรียนให้นักเรียนฝึกใช้คำว่า because นะมาหนึ่งประโยคนะมาหนึ่งประโยค นักเรียนแต่งหนึ่งประโยคส่งใน message นี้ และก็ก๊อปข้อความนั้นไปส่งในไลน์ให้ teacher หน่อย teacher จะได้ดูว่าพวกเราใช้คำว่า because ถูกต้องหรือเปล่านะตัวอย่างเช่น teacher บอกว่า um, I love student because they are cute อ่า นี่คือตัวอย่างประโยคของ teacher ทีนี้ teacher อยากให้พวกเราลองฝึกเขียนประโยคโดยการเอาคำว่า because เชื่อมที่มันแปลว่าเพราะว่านะ ใครพิมพ์เสร็จแล้ว teacher อนุญาตให้ออกได้ อ่ะ เริ่ม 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 เริ่ม